สวัสดีค่ะ พบกับป้าบนคนอีสานเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานสิพาไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นิ แม่นิเพิ่นกะฝันเข้าผู้หนึ่งเนาะค่ะ กะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันเข้า ป้าบนคนอีสานก็เลยอยากมาติดตาม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกัน ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้ คุณแม่นิสิได้โตเด็ดๆ ดีๆ ให้แนวใด ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ แม่นิเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะ ไป
นั่งอยู่หั่นล่ะ ยืนอยู่หั่นล่ะ
มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ยินข่าวว่า แม่นิเพิ่นฝันเข้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันอีกวีคนี้ งวดนี้ค่ะ ความฝันของเพิ่นสิเป็นไปเป็นมาแนวใด ท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นินำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นิ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
คุณแม่นิฝันว่าจังไดนอ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแน่ค่ะ
อ๋อ เรื่องฝันนั่นบ่
ค่ะ ความฝันของ
ความฝันนั่น ข่อยฝันนั่น ข่อยฝันว่าข่อยฝันเห็นเด็กน้อย
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยสองคน
ค่ะ
เด็กน้อยสองคนน่ะ ผู้หนึ่งเป็นผู้หญิง ผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะค่ะ
แม่น เออ แม่นอยู่ ก็เคยฝันอยู่ ลางเทื่อก็ฝันถืก ฝันก็ซื้ออยู่ ลางเทื่อก็ซื้อ ลางเทื่อก็บ่ซื้อ
ค่ะ
ผู้อื่นเขาก็ไล่นำอยู่นั่นล่ะ เขาแปล เขาเว้าเป็น เขา
แปลเป็นบ่ค่ะ
เออ เพิ่นแปลเป็น
ค่ะ ความฝันของแม่นิเพิ่นก็ว่า เขาเอาลูกมาให้บ่ค่ะ
แม่น เขาเอาลูกมาให้
ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย น้อยๆ แบเบาะอยู่นั่นเด้
ค่ะ
น้อยๆ นั่น
แม่ญิงนี่ แม่นินี่สิเอานามหยัง เลขหยัง คือแม่นิฝันคู่เทื่อ
คู่เทื่อบ่
ค่ะ
แต่ว่าคันว่าเด็กน้อยผู้หญิงนี่ คันคือข่อยเว้านี่ คันว่าเด็กน้อยนี่ข่อยละแปลเป็นหนึ่งโลดเด้
เป็นหนึ่งเบิดเนาะค่ะ บ่ว่าผู้ชายแม่ญิงแม่นบ่ค่ะ
แม่น
คุณแม่แปลเป็นหนึ่งเบิดเนาะค่ะ
แปลเป็นหนึ่ง
ท่านผู้ชม คุณแม่แปลเป็นหนึ่งเบิด
เพราะว่าฝันเห็นเด็กน้อยนี่คือข่อยสิแปลเป็นหนึ่ง ค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิแปลกันเอาเองอะนะ
ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมสิแปลเนาะค่ะ
แม่น
สำหรับแม่นินี่ก็คือหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น
คันเป็นเด็กนี่หนึ่งเบิดเนาะค่ะ
แม่น เป็นเด็กนี่มือหนึ่งเบิด
ค่ะ เป็นหนึ่งเบิดเนาะค่ะ บ้านนี้คุณแม่นี่ถ้าฝันเห็นเด็กน้อยนี่สิมักมีโชคบ่ค่ะ
มีอยู่ มีโชคอยู่
มีโชคเนาะค่ะ
แม่น มีโชคอยู่
ฝันเห็นเด็กน้อยยามใดมีโชค อันนี้เขาก็ได้นำเด็กน้อยมาให้สองคนเนาะค่ะ
แม่น
บ้านนี้
บ่
คุณแม่นี่สิแปลเป็นตัวใดคะ สำหรับคุณ
คันว่าเด็กน้อยเฮาก็แปลเป็นหนึ่งเนาะ คันสองเฮาแปลเป็นสอง ก็สิบ่ 12 เป็นสองคนจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
ก็สิแปลเป็น 12 เนาะค่ะ
12 ผู้ลางคนเพิ่นแปล ลางเทื่อเพิ่นก็สิแปล 11 บ่จักล่ะ บ่จักนำเพิ่นนะ
ค่ะ
คือเฮาคิดน่ะนะ
สำหรับคุณแม่คิดนี่ว่าเด็กน้อยสองเนาะค่ะ
แม่น
หนึ่งเป็นหลักแม่นบ่ค่ะ
แม่นหนึ่งเป็นหลัก
เด็กน้อย
เด็กน้อย
ของคุณแม่นี่หนึ่งเป็นหลัก บ้านนี้เพียงแต่ว่าเด็กน้อยสอง
แม่น
คุณแม่ก็เลยสิเอาสองเข้า
แม่น
เป็น 12 เนาะค่ะ
เป็น 12
คุณแม่เสี่ยงเบิ่งแล้วบ่คะ ฝันได้จักมื้อ
อันฝันได้มื้อวานนี่นะ
ค่ะ
ฝันคืนวานนี่นะ
ค่ะ คืนนี้ก็ฝันดีแม่นบ่คะ
คืนนี้ก็ฝันดีอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ ฝัน
เสี่ยงเบิ่งอะนะ ว่ามันสิเป็นจังไดอะนะ
ค่ะ คุณแม่เสี่ยงแล้วแม่นบ่คะ
เสี่ยงแล้ว ฝันดีอยู่
ค่ะ ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
เฮ้ย ฝันว่าเขาเอาของมาให้
ค่ะ เสี่ยง 12 นี่บ่คะ
แม่น ฝันว่าเขาเอาของมาให้หลายนะ
ค่ะ
สิมีอิหยังล่ะ ของกินของหยังนี่ล่ะมาให้
ค่ะ
ก็ฝันว่าแม่นฝันดีอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ มีเสียงเด็กน้อย เพราะว่าคุณยายเลี้ยงหลานเนาะค่ะ
เลี้ยงหลานนี่ หลานก็หลายคนมาเล่นนำกันนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่นี่ก็สองแล้ว วันนี้มาเล่นทางอื่นพุ้นอีกนะ ค่ะ เขามาเล่นนำกันเข้าโรงเรียนนำกัน
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าฝันดีเนาะค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะค่ะ
บ้านเลขที่ 22
22 เป๋าเนาะค่ะ โอ้
บ้านเลขที่ 22
ค่ะ เป๋า
หมู่ 11 ได้บัดนี้
หมู่ 11
เออ
ค่ะ เป๋าอีกค่ะ
สอง
โชคใหญ่ของคุณแม่เนาะค่ะ ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้ 12 บ้านเลขที่
22
22 เป๋า
หมู่ 11
หมู่กับหมู่ 11 เนาะค่ะ
แม่น
1122
งาม
คืออยู่บ่
งาม งาม
มันเป็น มันแม่นอีหลีเนาะ แนวกับ ค่ะ บ้านเลขที่ก็ 22 อีหลีนะ
ค่ะ
หมู่กับหมู่ 11 นะ
ค่ะ
บ้านเด็กน้อยก็สอง
เด็กน้อยก็สองคนเขาเอามา จังได๋ ค่ะ จังมันคือมา อันนี้กันคักแน่แถวนี้ ค่ะ ก็บ่ฮู้คือกันตรง
อายุของคุณแม่ผู้ฝันนี่ค่ะ จักปี
สี่ โอ้ 54 ปีอะ
54 เนาะค่ะ
54
54 ปี คุณแม่นี่มักตัวใดในใจกว่าหมู่ค่ะ
ในใจบ่
ค่ะ
ก็มักตัวเจ้าของฝันนี่ล่ะ ตัวว่า 12 นี่ล่ะ
12 เนาะค่ะ คุณแม่มักเนาะ ถ้าว่าได้ตัวนี้แล้ว คิดสามตัวของคุณแม่นั่นสิเอาตัวใดเข้า ถ้าเป็นสามตัวค่ะ
ถ้าเป็นสามตัวแม่นบ่
ค่ะ ถ้าเป็นสามตัว
คิดว่าสิเอา 212 อะนะ
212 เนาะค่ะ คุณแม่ ความคิดของคุณแม่ก็มัก 2 แม่นบ่คะ แม่น เพิ่นก็เลยสิเอา 212 เนาะค่ะ ท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทาง ความฝันของแม่นี่ มีหยังสิเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็อันนี้ก็บ่มีหยังแล้ว บ่มีหยังสิเพิ่มแล้ว เว้าความฝันให้ฟังนี่
ส่ำนี่แม่นบ่ค่ะ
ส่ำนี่ล่ะ
ความฝันของแม่นิเนาะค่ะ เพิ่นก็มี
แต่ว่าเพิ่นเคย เพิ่นอันซื้อเพิ่นก็เคยถืกอยู่นั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นเคยถืก มีเทื่อหนึ่งบ่ มันออกนำแขน มันออกนำแขนอันของพ่อเพิ่นน่ะนะ ออกนำแขนนั่น
โอ้
โตแดงจึ่งขึ่งเลยได้อยู่แขนนี่
บ่ได้เขียนในหยังบ่ค่ะ
บ่ มันขึ้นมาเอง มันเพิ่นว่ามันคันอีหยัง เพิ่นว่าเพิ่นก็เหลียวเบิ่งอะนะ
ค่ะ ค่ะ
มาเบิ่งน่ะมันก็โตแดงจึ่งขึ่งขึ้นเป็น 15 นะ
ถืกบ่ค่ะ
ถืกติล่ะตอนนั้นถืก
ค่ะ
บัดนี้ถืก 15 แล้ว บัดนี้อันวีคต่อมาอีกก็มาถืกอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมก็บ่ได้เข้ามาหาเราทุกเทื่อ
โศก
เจ้าบ่เข้ามาเนาะตอนนั้น
โศกใหญ่เนาะ นี่ก็โศกใหญ่อีก เขาเอาเด็กน้อยมาให้เนาะ
แม่น ข้อยก็มักคือกัน
ความฝันของแม่นิโศก ลาวว่าถ้ามีผู้เอาของมาให้โศก ลาวว่า ความฝันของแม่นิก็มีส่ำนี่แม่นบ่คะ
แม่น มีส่ำนี่ล่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชม ความฝันของคุณแม่นิก็มีส่ำนี่เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นิขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่นิเนาะค่ะ แม่นิฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้สองคน เพิ่นก็เอา 2 เพิ่นมัก 2 เพิ่นเอา 2 เข้าเนาะ เลขสามตัว เพิ่นมัก 212 เด็กน้อยเพิ่นก็เอาเป็น 1 สองคนเพิ่นก็เอาเป็น 2 212 เลขสามตัวของแม่นิ 11 เพิ่นว่าเด็กน้อย สองคนเพิ่นก็เอา 11 นำเนาะค่ะ เพิ่นหันบ่มักทอ 12 ค่ะ 12 บ้านเลขที่เพิ่นก็ 22 วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 อย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ